ไม่กลัวมันไม่กลัวมันไหล
ไม่ไม่มันไม่ไหล
ไม่ค่ะทองมันหนัก
มันจะอยู่ในตูด
อ๋อ
โอ้ได้เยอะมากเลยอ่ะ
โอ้เต็มเลย เต็มตูดเลยโหเต็มตูดเลยก็
โอ้โห
เนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
นู่นป๊าด
โอ้ได้เป็นครึ่งกรัมนู่นละมั้ง
ครึ่งกรัมกระทะเดียว
ครึ่งกำครึ่งกำอือหือ
โอ้เยอะเยอะอยู่นั่น เยอะอยู่เยอะอยู่
โอ้นี่ครับทองครึ่งกำวันนี้ครึ่งกำเท่าไหร่เจ็ดร้อย
ประมาณ
เจ็ดร้อยค่ะ
เจ็ดร้อยกว่าบาท
ทองลงแล้ว
โอ้โห
เช้าไปขายเท่าไหร่
พันเจ็ด
เราก็อย่ารีบขายดีไว้ทองขึ้นไว้ขาย
ก็เราใช้ทุกวันไงเราต้องขาย
นั่นเลย
ตะแคงเป็นทางนู้นอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวยังไม่เสร็จที
มันไม่ถนัด
เยอะเยอะอยู่นะ
เยอะอยู่
เยอะอยู่เยอะอยู่
ขนาดมีแต่
โอ้แต่ตาท่านครึ่งกำนี่
เออได้อยู่
อ่าเยอะอยู่นั่นน่ะ
เห็นไหม
อือหือ
เห็นไหมคะ